สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นพืชผลไม้นะครับ ที่ผมปลูกไว้ ตอนนี้กำลังออกหน่วยดกดกพี่น้อง บ่แม่นดกธรรมดา ดกดกครับพี่น้องนะครับ ผลไม้ที่ว่านี่ หมู่นี่มันกินได้ทั้งใบเด้อครับพี่น้อง ใบก็สามารถนำไปเป็นเครื่องปรุงอาหารก็ได้ครับ ใส่พวกต้ม พวกแกง พวกหยังหมู่นี้ก็ได้คือกันนะครับ เวลาเฮาสิต้มปูต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะต้มปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เข้ากันมับนะครับ หรือใบเฮาสิเอามาใส่น้ำร้อนกินก็ได้ครับ ก็คือเป็นชาใบหม่อน บางทีเฮาเอามาตากแดดไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็นใบชา ชาใบหม่อนนะครับ ก็มีสรรพคุณนะครับ ทางยาอีกสุดยอดนะครับ ส่วนเป็นลูกสุกอะ ลูกสุกกะ โอ้ ต้นผลไม้ที่ว่านี่ยังบ่ทันได้บอก อันนี้ก็คือ ลูกหม่อนนะครับ ต้นลูกหม่อนนะครับ พี่น้อง คือใบหม่อนบ้านเฮานั่นแหละครับ สมัยตะกี้ก็คือเอาไปเลี้ยงม่อน เลี้ยงม่อน เลี้ยงไหมเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกต้นม่อนนะครับ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้เฮาบ่ค่อยได้เลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ก็คือเฮาก็เลยมาปลูกไว้เพื่อกินใบกินผลมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของมัน ตอนนี้กำลังออกลูกดกดกครับพี่น้อง บ่แม่นดกธรรมดา ดกคักนะครับ บัดนี้ อันนี้ก็แค่ต้นเดียวเองเด้พี่น้อง เอา ต้นเดียวคือออกคักออกแน่แท้ ออกคักออกแน่อีหลีครับนี่ ต้นเดียวอีหลีครับนี่ หมู่นี้มันสิแตกกิ่งก้านสาขาออกไวเด้อ นี่เห็นบ่ครับนี่ จังซี่ เนี่ย มันก็เตรียมพร้อมสิออกเลยเด้พี่น้องนี่ กิ่งก้านสาขานี่ออกดีดี เพราะฉะนั้นพี่น้องคันสิปลูกนะ ปลูกต้องมีพื้นที่ให้มันเด้อ ให้มันได้ใบ มันจะได้เลื้อยออกไป พวกกิ่งก้านสาขามันจะได้เลื้อยออกไปนะครับ ให้มีพื้นที่นะครับ มันก็จะได้ เฮาปลูกแค่ต้นเดียวมันก็ได้กินคักกินแน่พี่น้องนี่นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของต้นหม่อนนะครับ นี่ ลูกหม่อนนะครับ ดกปานนี้ อ่ะ ไป พาพี่น้องมุดเบิ่งมันกันนะ เป็นจั่งใด เบิ่งติล่ะพี่น้อง พู้นขึ้นไปเทิงๆ พู้น ต้นเดียวจริงบ่ นี่ ต้นมันอยู่นี่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย ก็ต้นเดียวขึ้นจากนี่พี่น้องนี่ เนี่ย ต้นเดียวขึ้นจากนี่เองนี่ ถ้าเวลามันบ่ทันมีลูกมันก็ พวกต้นมันก็สิตั้งอยู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่คันยามมันมีลูกมีหยังจั่งซี้มันก็หนัก มันรับน้ำหนักบ่ไหว มันก็โก่งของโหน่งลงมาจั่งซี้พี่น้องนี่นะครับ บ่ต้องย้านมันหักครับ มื้อนี้เหนียวคักนะครับ เบิ่งติล่ะ มันโก่งออกมา นี่ เห็นไหมครับ กิ่งก้านสาขามันออกมาพี่น้อง ดกคักดกแน่ เห็นบ่ โอนครับ อันนี้ก็คือแค่ต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้มันดกแบบนี้ มันบ่ได้ทยอยสุกเด้อพี่น้อง มันก็ทยอยสุกอยู่ แต่ว่าจังหวะเฮาเก็บกินบ่ทันเนี่ย มันดกหลาย เก็บกินบ่ทัน เฮาสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดได้แน่นะครับ เก็บกินเนี่ยคือบางทีเฮาเก็บสดเก็บขายก็ได้ครับพี่น้องนะ เฮาเก็บขายก็ได้เด้อพี่น้องหมู่นี้นะครับ เขาก็ซื้อกันอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ เป็นกิโล กิโลละเท่าใดบุ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าลูกสุกๆ ผมเห็นเขาขายใส่ถ้วย ใส่แก้วธรรมดาจั่งซี้ แก้วหนึ่งก็ 20 บาท 30 บาทอยู่เด้พี่น้องนะครับ เนี่ย จั่งซี้นะครับ แต่อันนี้มันกำลังสุกเต็มที่เลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่นะครับ แต่เฮาบ่ได้ขายเฮ็ดจั่งใดนะครับ เก็บเลยพี่น้อง เก็บเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ขายบ่ทันนะครับ กินบ่ทัน ทีนี้เฮาสะสมไว้ บางคนต้นน้อยเฮาก็เก็บไว้นะครับ มันหลายๆ เฮาก็ไปทำน้ำลูกหม่อนนะครับ พี่น้อง ทำแยมนะครับ ทำไวน์จั่งซี้ก็ได้ครับ ส่วนที่สุกแล้วนี่พี่น้อง ไป ทีนี้เฮาไปเบิ่งผลิตภัณฑ์มันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ แอนๆ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งแต่ตอนเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ นี่คือหยังครับ นี่ นี่คือผลิตภัณฑ์น้ำลูกหม่อนครับพี่น้อง นี่ อันนี้คือน้ำลูกหม่อนนะครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินจั่งซี้เลยครับพี่น้องนี่ นี่คือน้ำลูกหม่อนครับ อันนี้ก็คืออิหยัง นี่คือแยมพี่น้อง นี่ นี่คือแยม นี่แหละครับ คือผลิตภัณฑ์ของมันนะครับ พี่น้อง มีหยังอีก นี่คือแยมอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง นี่แยม อันนี้คือเฮาเอาแยมนี่ ตัวนี้ก็คือเป็นเอาบดให้มันละเอียดนะครับ เอามาปั่น เอาง่ายๆ มันบด เอามาปั่นเป็นแบบละเอียดนะครับ มันจะมีแยมแบบหยาบ แยมแบบละเอียดครับ นะ เย็นๆเลยพี่น้องนี่ นะครับคือน้ำลูกหม่อนก็คือเฮาเอาลูกหม่อน มาต้มนะครับ มาเคี่ยว แล้วเฮาก็ กรองเอาเฉพาะน้ำมันนี่ครับ มันก็มีส่วนผสมของ ถ้าเฮาเอาเฉพาะตัวมันเนี่ยมันสิเปรี้ยวออกสิเปรี้ยวอย่างเดียวได้พี่น้องนะแต่อยากเฮากินง่ายก็คือให้เฮาผสมน้ำตาลน้ำนะครับ ให้เฮาใส่น้ำตาลน้ำนะพี่น้องเนาะมันก็จะมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนะครับนี่นะครับ นี่พี่น้อง นี่มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือน้ำลูกม่อนครับ มันก็จะมีวิตามิน ซี นะครับ A B C Z คือว่าแล้วเนาะนะครับ นะครับมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพี่น้องเนาะนะครับเฮากับว่าต้องกินมื้อละหลายนะครับ เพราะว่าถ้าเฮา ใส่น้ำตาลน้ำเฮากับว่าต้องกินหลายก็ได้ครับพี่น้องเนาะ วันละนิดวันละหน่อยนะครับจิบจิบนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งที่ละรสชาติ โอ้ย หอนๆจริงๆนี่สดชื่นมากเลยพี่น้องเด้อ นี่คือน้ำลูกหม่อนครับพี่น้อง ส่วนที่สองคือ แยมพี่น้อง อันนี้คือแยม นี่ครับ แยมตัวนี้เฮา แยมแบบว่ากับคือเอาลูกมาเฮ็ดเลยครับพี่น้องคือเฮาบ่ได้เอาไปปั้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแยมลูกหม่อนนะครับ ไทยใจดีนะพี่น้อง จักรยันก็คือเด็ดขวนดอกแน่นะครับอันนี้ จะพอเก็บมันก็บ่หวาดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะให้มาเด็ดขวนนี่มันก็โอ้ยเวลามันบ่เพียงพอเฮาก็ ใส่ทั้งขวนเด็ดแน่บ่เด็ดแน่พี่น้องนะครับนี่ อันนี้ก็คือแยม ลูกหม่อนนะครับ เป็นผลมันนะครับนี่ครับอันนี้คือแยมเป็นผล เป็นหน่วยออกมาเลยนะครับพี่น้องนี่มันก็จะเป็นหยาบๆแบบนี้พี่น้องนี่ นะครับ แยมผสมอย่างแน่ครับแม่บ้าน
แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ
ใส่เกลือ แล้วก็ใส่เจลาติน
ใส่เจลาตินน้ำนะครับ
บางคนเขาก็ใส่แปะเซ
เพื่ออย่าง อ๋อเขา
ก็ได้ อยากให้มันเหนียว
บางที่ปกติเพิ่นใส่แปะแซ่ หรือ อีกตัวหนึ่งคือ
เจลาติน
เจลาตินนะครับคือเรียกให้มันเหนียวนะพี่น้องเนาะ นะครับนี่
แล้วก็ แป้งข้าวโพดบางคนก็ใส่แป้งข้าวโพด
บางคนก็อ๋อแป้งข้าวโพดก็ได้คือกันเนาะ เพื่อมันจะได้เหนียวนะครับนี่ นะครับ นะครับปกติเขาก็ใส่น้ำตาลผสมเพราะว่าถ้าโตมันอย่างเดียวล้วนๆมันจะออกเปรี้ยวนะเปรี้ยวน้ำเกินไปนะครับแต่นี่เขาสิใส่พวกแปะแซ่หรือว่า เจลาตินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิมีรสหวาน แล้วก็มันสิเฮ็ดให้เหนียวนำพี่น้องเนาะ นี่นะครับ แต่ว่าคันเฮาบ่มักหยาบๆ ไม่ชอบหยาบๆ เฮาก็เอาแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือเฮาก็มาปั่นจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิละเอียด นี่ครับ นี่ครับ มันก็สิละเอียดแบบนี้นะครับ พี่น้องเนาะ นี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาไปทาเป็นแยม ทาไอ้พวกขนมปังอิหยังกิน มันก็ได้ง่ายขึ้นเนาะพี่น้องนี่ เฮาก็ไปปั่นแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่นะครับ นี่ นี่ก็คือแยมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ไว้กินโดนๆ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ อันนี้คือไวน์เย็นๆ พี่น้อง ไวน์เย็นๆ เบิ่งติล่ะ โอ้ นะครับ ถ้าไผมักแอลกอฮอล์ กินก่อนอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือไวน์นะครับพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าผมมันบ่ได้กินแอลกอฮอล์พี่น้อง ก็เลยยังบ่ทันอยากเสี่ยงปานใด ย้านเมาแหม เพราะว่าตัวเองบ่ได้ ที่บ่กินเพราะว่ากินยามใดมันผิดปกติแหมพี่น้อง เมา ก็เลยบ่กินครับแอลกอฮอล์ครับพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิจิบๆ เบิ่งจักหน่อย ดึงซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผลิตภัณฑ์นะครับ ของลูกหม่อนพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองนำไป เวลานั้นก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลัง ผมสิ เดี๋ยวเก็บไว้หลายๆ ก่อนนะครับ สิเฮ็ดไอ้การทำแยมนะครับ เฮ็ดทำแยม ทำน้ำลูกหม่อนนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดมีวิธี เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันบ่ได้ถ่ายทำนะครับ นะ มื้อนี้ก็เลยให้เบิ่งแค่ผลิตภัณฑ์ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นติดตามมาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าทำกันยังไง น้ำลูกหม่อนกับทำแยมนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไวน์เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ไวน์นี่ก็คือพี่น้องเพิ่นเอาไปเฮ็ด แล้วเพิ่นเอามาส่งพี่น้องนะครับ โอเค พี่น้องเนาะ สวัสดีครับ